เอาซิเมื่อมีโค้ชคีย์บอร์ดลง TikTok ว่าอย่างนี้ เห็นหรือยังว่าโค้ชแก้เกมไม่ได้ ดึงศักยภาพนักกีฬาบ่ได้เลย บุ๋มบิ๋มโดนจี้ต้องเปลี่ยนออกค่ะ ไม่ใช่ควบคุมตัวเองให้ได้ บอลแรกไม่มา แล้วต่อบอลสองบอลสามมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย คนดูยังดูออก ทำไมโค้ชถึงดูไม่ออกก่อน แรง บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีก็มาคอมเมนต์ว่าค่ะ เจ้าของโพสต์เห็นดังนั้นก็ตอบกลับบุ๋มบิ๋มไปว่า ไม่ได้ว่าบุ๋มบิ๋มเด้อ บุ๋มบิ๋มเก่งอยู่แล้ว คงหมายถึงว่าโค้ชกระมัง <laughs> ถูกหวยแล้วเจ้าของโพสต์นี้ ซุปตามาตอบเอง คุณคือผู้โชคดี ที่ชัชชุอร โมกศรีมาตอบแชท สุดยอดจริงๆ ณ ตอนนี้นะครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีก็อยู่อันดับหนึ่ง Best Receiver ก็คือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยม อันดับหนึ่งของ VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับ